ทำไมอนาคตรอดอไทยอาจเป็นกำลังสำคัญในการช่วยป้องกันโดรนจากฝั่งตรงข้าม ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ารอดอในบางจังหวัดเนี่ยนะครับครูฝึกมีการให้ความรู้ในเรื่องของการบังคับและการควบคุมโดรนเบื้องต้นแล้วนั่นเอง และจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายสื่อบอกตรงกันนะครับว่าแม้แต่กองทัพอากาศก็ยอมรับว่ามีความผิดปกติเรื่องโดรนในหลายพื้นที่เช่นกทมและหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งบทเรียนจากสงครามรัสเซียยูเครนนะครับและจากการที่กัมพูชามุ่งเน้นโจมตีเป้าหมายทางพลเรือนของเราเนี่ยนะครับคาดว่าอนาคตรอดอจะเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันตามจุดสำคัญตามเมืองต่างๆนั่นเองเช่นวางตาข่ายป้องกันโดรน หรือรอดอนั้นอาจจะเป็นกำลังหลักนะครับในการฝึกใช้ปืนตาข่ายในการยิงโดรนนั่นเองซึ่งหลายประเทศเนี่ยมีการฝึกนะครับเป็นอาวุธที่ไม่ได้มีอันตรายใช้งานได้ง่ายราคาถูกยิงออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นตาข่ายนะครับสามารถจัดการกับโดรนฝ่ายตรงข้ามให้ร่วงลงจากพื้นได้และหลังจากร่วงลงจากพื้นแล้วเนี่ยนะครับก็เว้นระยะห่างเพราะมันอาจระเบิดได้นั่นเองอาจมีการตั้งกระสุนที่ทำลายตัวเองได้นะครับเรียกได้ว่าแนวโน้มแบบนี้เนี่ยนะครับรอดออาจจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตเพราะสมรภูมิในอนาคตเนี่ยจะลามเข้ามายังเขตเมืองอย่างแน่นอน